ครับผมเราก็จะมาพูด กันนะครับถึงเรื่องใบมีดนะครับที่จะนำมาใส่กับเครื่องรีดไม้นะครับ MAKITA นะครับรุ่น 2012 NB นะครับผมครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นใบ ของยี่ห้อ MAKITA นะครับผม ครับก็จะเป็นใบแบบ High Speed Steel นะครับผม ครับผมเหตุผลครับ ที่เป็น MAKITA นะครับก็เพราะว่า รูน็อตนะครับผม มันจะเข้ากับบล็อกของตัวแท่นรีดได้พอดีเลยนะครับผมหากลูกค้าไปหาซื้อแล้วนะครับผม ก็ให้สอบถามกับทางร้านนะครับผมว่าผมต้องการใบ MAKITA แท้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับผมมันจะมีใบแบบที่เป็นแบบก๊อปปี้นะครับผม ผลิตขึ้นมาออกมากันเยอะนะครับผม ทางที่ดีเราก็ควรสอบถามกับทางร้านที่เป็นผู้แทนของยี่ห้อ MAKITA นะครับผมหรือว่า นะครับหาก ท่านนะครับหาซื้อ ไม่ได้นะครับผม เราจึงต้องมีใบทดแทนขึ้นมานะครับผมก็จะแนะนำเป็น รุ่นนี้นะครับผมยี่ห้อพัมกินนะครับผม นะครับยี่ห้อนี้นะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งสองรูปแบบนะครับแบบแรกนะครับผมก็จะเป็น แบบ High Speed Steel นะครับผม ครับผมแบบที่สองนะครับก็จะเป็น แบบทางสเตนคาร์ไบนะครับผม นะครับยี่ห้อนี้นะครับผม รูน็อตนะครับผม ก็ จะสามารถเข้าไปใส่แล้วก็เข้ากับตัวบล็อกของยี่ห้อ MAKITA ได้เลยแท่นรีด MAKITA ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะใช้ได้กับแท่นรีดนะครับผม MAKITA รุ่น 2012 NB ได้เท่านั้นนะครับผม นะครับแล้วก็จะมีแบบหนึ่งนะครับคือจะเป็นใบเพชรนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับผมสามารถใช้ด้วยกันได้ นะครับพอรูน็อต นะครับผมก็จะตรง กับบล็อก แท่นรีดตัวนี้เลยนะครับผม ครับผม สำหรับ ตัวที่ลับคมมีดนะครับผม ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น หินขาวนะครับผมตัวนี้ นะครับผมจะใช้สำหรับรับเฉพาะ ใบมีดนะครับผมที่เป็นรุ่น High Speed Steel นะครับผม นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรานำไปใช้ กับรุ่นทางสเตนคาร์ไบนะครับผม ตัวนี้นะครับผมมันจะรับไม่ลงนะครับสำหรับตัวที่เป็นทางสเตนคาร์ไบนะครับผมเราก็จะมี เป็นใบเพชรนะครับหรือเรียกอย่างใบกากเพชรนะครับผมตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับ รับตัวที่เป็น ทางสเตนคาร์ไบนะครับโดยเฉพาะนะครับผมคลิปหน้านะครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องมอเตอร์หินไฟกันนะครับผม ครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ และกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมข้อมูลข่าวสารนะครับ ผมจากทางช่องเรานะครับครับผมสำหรับ มอเตอร์หินไฟนะครับ ผม ที่จะใช้กับลูกขัดนะครับ เรานะครับผมแนะนำเป็นยี่ห้อไรโอบีนะครับ ผมแต่เราจะติดนะครับ ลิงก์ไว้ครับผมไว้ที่บนนี้นะครับผม